สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคน มาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของพ่อหวัน <coughs> ขอโทษพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยายนสองห้าหกแปด ของพ่อหวันนี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งกับหลุด เลขมันออกนี่ เลขบนสี่หนึ่งห้าเลขล่างสี่สี่ พี่น้องเฮาก็สิบ่ตัดบ่ซอยดอกเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งบ่เข้าหลุดเด้อพี่น้อง หนึ่ง เจ็ดห้านี่พี่น้องเฮาก็สิบ่ตัดบ่ซอยดอกที่เพราะว่าเจ็ดห้าเพิ่นก็ตัดซอยให้แล้ว แต่ว่าหนึ่งห้านี่พี่น้องเฮาสิซอยบ่นี่ เนาะพี่น้องเนาะ เอาถือว่าบ่เข้าพี่น้องแก้มือใหม่ เพราะว่าพ่อเพิ่นส่งมาให้ก็สิลงเลยเนาะพี่น้องบ่ต้อง บ่ต้องกักบ่ต้องเก็บเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นนั่นหน่อไม้ส้มบ่ต้องกักบ่ต้องดองนะพี่น้อง พ่อเพิ่นส่งมาให้ก็ลงปึ๊บเลย สิบ่เก็บบ่กักไว้เด้อพี่น้องเด้อ อืม สิบ่ดองไว้คือหน่อไม้ส้ม เพิ่นส่งมาให้ก็สิลงให้เลย ของยายนงคือกันคันยายนงเพิ่นส่งมาให้ก็สิลงเลยปาดยายนงเข้าหลายงวดแล้วพี่น้อง ยายนงเข้าสามสี่งวดแล้วเด้ เดี๋ยวเปิดเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ของยายนงเข้าตกกลับเนาะพี่น้องเนาะเข้าตกกลับอืม ของยายนงเข้าตกกลับ เลขวิ่งเข้าหา จับคู่เป็นตัวรองของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบัดให้เบิ้ลสองสองเลขบัดออกสี่สี่ นี่พี่น้องเอาให้เบิ่งของยายนง ยายนงเข้าอีกแล้วพี่หาหนึ่ง นี่นี่นี่หาหนึ่งหนึ่งหา เข้าตัดเข้าตกกลับพี่น้อง อันยายนงเข้าสามงวดติดแหละ สามงวดสี่งวดแล้วแต่ว่าหัน มื้อวันศุกร์หรือมื้อวันใดเข้าบนล่างวะนะ ยายนงแหม เพิ่นส่งมาก็สิลงให้รถเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ของยายนงเข้าสามสี่งวดละ บ่แม่นเว้าเอาแปลงเอาดิไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ บ่มีเว้าบ่มีแปลง อันนี้วันศุกร์เนาะพี่น้องมีแต่เว้าสิลืมมื้อ วันศุกร์ที่ยี่สิบหก ใครอยู่ดอกพี่น้องบ่ได้อยู่ทางนอก แม่นเว้าดูก็ได้ อยู่เรือนก็มีขี้มีผ้าเช็ดขี้ตะปวกปากอยู่ คันออกไปทางนอกก็ ขี้ตะปวกปากออกหมดแล้ว น้ำลายฟูมปากหมดแล้ว คือพี่น้องว่าให้ล่ะเว้าหลาย ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จังปนอิ่ม วิ่งลูดบนล่าง ห้า ห้ากับหก เป็นเน้นห้า เน้นห้า สีแร่ๆนี่บ่สดใสเนาะพี่น้องเนาะ สีแร่นี่ สีแร่นี่ไม่สวยไม่งามเลย ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ ส่วนเลขสามตัวเด้อพี่น้องเลยเลขสามตัวจะเป็น สี่ห้าเก้าสี่ ห้า เก้า สี่ ห้าแปด พี่น้องอย่าลืมเด้อ ถ้ามักหาซีซีหาก็ตัดเอาซอยเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่งวดมื้อนึงอั่น เอาทิมใส่ละ นี่เห็นบ่พี่น้อง หาหนึ่งหนึ่งหาเห็นบ่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเห็นบ่ ก็ถ้าพี่น้องมัก สี่ห้าห้าสี่ก็ตัดเอาซอยเอาเด้อ หรือว่า สี่เก้าสี่เก้าอยู่นี่บ่มีเนาะพี่น้องสี่เก้า สี่ห้าตัดเอาซอยเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังคือว่าตัดเอา มันเป็นตัวเน้นเพิ่นนะนี่ตัวเน้นเด้นี่ นี่ตัวเน้นเพิ่นเห็นบ่ ส่วนสองตัวเน้นนี่คือห้าแปด พี่น้องเฮากลับตัวนั้นไปเด้อบนล่างไปกลับนี่ พอเพิ่นเน้นในสองคู่สองหางเด้อพี่น้องเด้อของพ่อหวัน พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบอะไรก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่าน วันศุกร์ที่ยี่สิบหกของพ่อหวันบน ล่างวิ่งห้ากับหกเน้นห้า ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์หกแปดหกเก้าหกศูนย์ เด่นที่ห้า ห้าแปดห้าเก้า ส่วนเลขสามตัวนี่ตัวเน้นนี่ สี่ห้าเก้าตัวเน้นสี่ห้าแปดตัวรองอ่าพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นี่มาเบิ่งของเพิ่นเพิ่นพิมพ์มาเพราะว่าไม่ต้องแคปหน้าจอมาที่ อืมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเบอร์นี่เป็นเบอร์ไลน์เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เขา ก็ต้อง ถ่ายเอาจากเคียงหนึ่งมาเคียงหนึ่งนะ นี่ของพ่อหวันเห็นบ่ มีรูปเพิ่นพร้อมละ พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งมามาเขาก็ผ่านขอบคุณพ่อหวันหลายๆครับผมเอา เฮงๆปังๆกันเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม